ชัยบาดาลขอเสียงอีกหนึ่งครั้งหน่อยครับ โตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ โอ้โห มื้อนี้ฟ้าฝนเป็นใจครับพี่น้อง ขนาดฝนก็ยังบ่กล้าตก ล้อมข้างล้อมแอวตก เบิดซุหม่อง มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง นะครับผม มื้อนี้ต้องขอบคุณเด้อทีมงานการแอนวานนะครับผม ที่นำทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้องมาสู่พี่สู่น้อง สร้างความม่วนความซื่น แฟนผู้ใดก่อ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณอะไร ด้านหลังเมาหรือยัง บ้านนี่มักม่วนเนาะ สะไคมาแต่หมู่บ้านว่าม่วนป่านนี้มาสนอกว่า <laughs> ฟังอยู่หลังฮ้านเพิ่นมา ฟังอยู่หลังฮ้านเพิ่นมา เต้ย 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 ว่าซั่นเพิ่นมา เล่นตลกอยู่กับว่าเต้ย เต้ย เต้ย ให้นักดนตรีหางเครื่องเซามีแฮงแน่ ใส่สีลงหำได้เต้นหลายๆ กระได แดนเซอร์ชายข่อยเต้นมาสามมื้อสี่มื้อแล้ว ให้โอกาสแดนเซอร์เขาได้พักแน่ จังสิล่ะ คนมันงานหลายหนัว แดนเซอร์ให้มีโอกาสได้พักสัก 5 นาที 10 นาที ก็เป็นการเล่นตลกโปกฮากันไปนะครับผม ปาด นี่ติเขาว่าเจ้าถิ่นนี่บ่ เจ้าถิ่นเนี่ย เอามาฮ้องไปตะคำหืมแท้ เอิ้นจนเสียงแหบบ่พี่ บ้านนี่เขาอันนี้บ่ บ้านนี่เขากินเหล้าเก่งบ่ ขอบคุณเด้อครับ แม่อยู่ขอนแก่นติ เอามาเบิ่งอยู่ไกลเสร็จละแม่ โอ้ ไปขอนแก่นเด้อครับผม มื้อนี้ขอบคุณทีมงานการแอนวานนะครับผม พี่ชายสุดหล่อนะครับผม ทีมงานการแอนวาน มื้อนี้นำโตเกียวมิวสิกมา ผู้ลางคนถามว่าเอาเวทีคือเป็นเวทีโตเกียวมิวสิก มันเป็นจังซี่พี่น้อง อธิบายเนี่ยนิดนึงนะพี่น้องเด้อ พอดีว่างานมันมาบ่ทัน มันห่างกัน 400-500 กิโล เวทีก็เลยมาบ่ทันพี่น้อง แต่นี่ก็จัดเต็มคือเก่า เวทีออกมา คนก็มาเต็มอาญะ เต็มฮ้านคือเก่า เต็มสูตรโตเกียวมิวสิกคือเก่า ขอบพระคุณครับผม เมาไปนี่ เจ้าเมาไปนี่พี่ เมาไปนี่ เจ้าเมาแล้วไป เจ้ากินแบนเบียร์กาเดียวกันอยู่กับเพิ่นอยู่บ่ เจ้าคือเมากับเพิ่นแท้ เอาทายขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม แค่ ได้ยิ้มแห้งเขียวว่องหั่นนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายครับผม มื้อนี้ดีใจหลาย เป็นการมาเยือนที่นี่ครั้งแรก เพิ่งรู้ว่าตรงนี้มีน้ำตก ฮอด 2 ทุ่มมา เอ้า ตรงนี้มีน้ำตกนะพะนะ เอ้า บ่ฮู้เว้ยสันดอก เต้นเสือบ่ค่อยพากันไปโตนน้ำในห้องน้ำทวนๆ อยู่ มา มาแม่เดมา ขอบพระคุณนะครับ ให้มา 100 ให้แม่อยู่ฮอด 100 ปีเด้อ ให้แม่ได้เห็นนายกคนที่ 200 คนนะแม่เด้อ อายุโดนๆ ผู้น่ะเอ้ย เขาว่าซุ่มค่อยเคี้ยวอยู่หน้าเวทีหน้าลำโพงเลยเนี่ยเขาว่า แม่นบ่พี่ น่ะ สิพาเฮ็ดพาทำดอก แลกเงินเนี่ย มันเป็นหยังเดี๋ยวนี้ให้เบิดเดใบสีแดงมันเป็นหยังเดี๋ยวนี้ เอามาคอยกูใจกันแล้ววะเอามา100แลกจักบาทไอ้เอามา เดมาเอาสีแลกบ่เงินน่ะนะ ฮัลโหลบูเออ หนึ่งสองสามฮึบ นะโมตัสสะภะคะวะโต สิบ่มปีใหม่บ่หล่อเจ้าย้ายขึ้นมาหนาแดงครับแท้ เอาบอแลกกับบอแลกสนะไปก็สนะ ขอมอบผลงานเพลงนี้นะครับผมให้กับหน้าเวทีสำหรับคนที่ยังลืมคนเก่าไม่ได้นะฮะ ลืมไปเถอะของเก่าอย่าไปเล่าใหม่ ขี้ระเดียดมาก เปลี่ยนความตั้งใจได้บ้าง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณอะไรครับผมทายขึ้นมาแห่แน่เด้อพี่เด้อ ขอบคุณครับโอ้เสื้อโตเกียวมิวสิกวันนี้สวัสดีนะครับ ลองใส่ไข่นะเพลงนี้